สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับพี่มังกร Channel นะครับผมวันนี้ก็ผมจะมาเล่นกับสาวถ้ำนะครับก็วันนี้ก็เริ่มต้นกันที่ bet ห้าบาทเลยละกันนะครับผมกับทุนเนาะประมาณสักร้อยสามสิบสามบาทละกันนะครับก็เอาส่วนที่เหลือเนี่ยของเมื่อวานเนาะมาเล่นเนาะเมื่อวานผมพอดีผมเล่นไว้เนาะแล้วก็พอดีเอาทุนตัวนี้มาอยากลองเล่นดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาเล่นทดลองเล่นสาวถ้ำให้ดูกันนะผมเพราะว่า เห็นเห็นว่าเนาะเห็นว่าช่วงเนี้ย สาวถ้ำกำลังมาแรงเลยทุกคนเพราะว่าเห็นเขาว่าเขาแจกกันดีมากเลยเนาะผมก็เลยมาลองเล่นดูนะครับผมดูดิเห็นไหม แจกดีนะโอเคนะโอเคเลย แจกดีแจกดีอยู่แจกดีอยู่วายแตกอยู่วายแตกดีอยู่ โอเคไป เปิดมาที่ร้อยสามสิบบาทโอเคกำไรนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับก็อยากจะให้เอ่อ คนดูรู้เอ่อคนดูนะครับรู้ไว้ว่า ผมเนี่ยเล่นเว็บอะไรนะครับผมแล้วก็อยากจะมาเอ่อแนะนำเนาะเรียกว่าแนะนำดีกว่าผมจะมาแนะนำนะครับในการเล่นเนาะว่าเล่นเกมเว็บไหนนะครับผมแล้วดีนะครับผม อันจริงเอาที่จริงแล้วเนี่ยผมจะเล่นอยู่ เว็บไม่ไม่กี่เว็บหรอกเนาะแล้วทีเนี้ยผมผมเล่นเว็บเนี้ยมันเป็นเว็บใหม่เนาะเว็บมาใหม่มาแรงมาก เห็นว่าเป็นเว็บตรงด้วยนะผมโอเคตรงนี้ว่ามันเป็นเป็นเอ่อเป็นเว็บตรงนะทุกคน ชื่อเว็บเนาะว่า Slot Machine นะครับผมหรือว่าผมพิมพ์ไปใน Google ก็ได้นะครับว่าเป็น pgslot-mc นะครับผมพิมพ์ไปใน Google ก็เจอนะทุกคน โอเควันนี้เรามาดูกันนะครับว่าผมจะ เอาทุนกลับบ้าน หรือจะเอากำไรกลับบ้านนะครับผมโอเค scatter มาให้ลุ้นนะครับ สวยไหมสวยโอเค สวยงามสวยงามสวยงามผมได้ scatter มาแล้วนะครับสี่ตัวฟรีๆนะครับผมโดยที่ว่า ไม่ต้องเสียเงินซื้อ feature นะครับ โอเค scatter แรกเป็นยังไงไปดูกันนะครับเหลือแปดรอบละ ไป ไป เจว่าไงโอ้ยเข้าคิวโอเคสวยได้อยู่คูณหกว่าไง ไป ยังไงต่อไปไปอย่านิ่งไอ้น้องสวยสามสิบบาทสวย โอเคกำไรเรื่อยๆทุกคนกำไรเนื้อเนื้อตอนนี้กำไรเนื้อเนื้อเข้าเท่าไหร่ก็เข้าได้ตอนนี้กำไรนะครับสิบสวย สองร้อยแปดสิบแปด สุดยอดคูณสิบคูณสิบสองคูณสิบสองคูณสิบสองเจว่าไงวายว่าไง ว่าไงอือหือสวยงาม อือหืออือหือโอ้โห ปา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 หกร้อยยี่สิบเจ็ดบาท โอเคผมเหลือหมุนอีกสามรอบมาอีกเอาอีกไม่พอ กำไรไหนๆก็กำไรแล้วแค่นี้ไม่พอ ไปอีกไปอีก ไปอีกอย่านิ่งอย่านิ่งสุดท้ายแล้วโอเคไม่เป็นไร โอ้ กำไรทุกคนกำไร ไปอือ ต่อเลยมีกำลังใจเล่นว่ะแปดร้อยกว่าบาทละ เอาไงดี เดี๋ยวผมจะลองซื้อไอ้นี่แล้วกันเอ่อ feature เนาะ ได้เงินละได้กำไรมาละโอเค bet สามบาทซื้อ feature ร้อยห้าสิบไป scatter มาละไป มาลุ้นกันนะครับผมจะกดสักประมาณสามรอบแล้วกันนะ ซื้อสักประมาณสามรอบดูเพราะว่าผมผมได้กำไรมาเนี่ยเอากำไรคือผมได้กำไรมานะทุกคนแล้วก็เอากำไรเนี่ยมาซื้อนะผมไม่ได้เอาเงินเนี่ยที่ผมเอาต้นทุนมาเนี่ยผมไม่ได้เอาทุนมาซื้อนะผมเอากำไรมามาลองซื้อดูนะทุกคน ลองเล่นวิธีนี้ดูนะ คือเราจะไม่ขาดทุนทุกคนแล้วเผื่อเราจะได้กำไรด้วยนะ เนี่ยอย่างเงี้ย คือไม่ไม่เสียหายอะไรเนาะถ้าเกิดเราเสียก็คือก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย ทดลองเล่นใหม่ได้แต่ถ้าเกิดเราได้กำไรก็คือเป็นกำไรของเราเราก็คุ้มไปไงถูกปะเออ ไป โอ้ไม่ค่อยดีว่ะ โอ้โหแม่งไม่ค่อยดีว่ะซื้อ scatter ทีนึง เฮ้ยอย่าให้เสียชื่อดิวะสาวถ้ำอะ เออต้องแจกดีต้องแจกดีต้องแจกดีไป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 ดี ไปว่าไงเหลืออีกหนึ่งรอบ ป้าไม่เข้าว่ะ นิดเดียวเองอ่ะร้อยห้าสิบได้หกสิบหกบาท ไม่คุ้มไม่คุ้มรอบนี้ไม่คุ้มเอาใหม่ ปรับ bet ร้อยลงแล้วกันเอาสักสองบาทแล้วกันโอเคไปร้อยหนึ่ง จัดเลย มาอีกตัวหนึ่งไปมาอีกตัวหนึ่งไป ไม่ได้ ไม่เป็นไร สิบรอบแล้วกำลังดี ไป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 ทุกคนไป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  ไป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  โอเคไป สวย มาอีกมาอีกมาอีก มาอีกไม่เอาแค่นี้ไม่เอาแค่นี้ไปอีกไม่เอาไม่เอาไม่เอาแค่นี้ ไม่เอาแค่นี้นี่กูซื้อไม่ได้ฟรี ไป เนี่ยที่เวลากูซื้อเนี่ยได้น้อยน้อย ไปอีกไปอีกไปอีกโหแม่งไม่พอไม่พอไม่พอ คูณสิบไม่พอคูณสิบไม่พอ ไปไป เคว่าไงอือหือสวยวายมา วายว่าไง จังหวะนี้โอ้โหแม่งน้อยเกิน คูณสิบหกนะคูณสิบหกนะ อย่าได้แผ่วอย่าได้แผ่ว คูณสิบหกแล้วสิบแปดแล้วอือหือเคโหเคสวยมากทุกคน ขาดตัวเดียวเองอะ ไป โอ้โหโอ้โหไม่ได้ว่ะ หกสิบสองบาทเอาอีกรอบนึงอีกรอบนึงสุดท้ายแล้ว ซื้ออีกรอบนึงแล้วกันเนาะมาลุ้นอีกรอบนึงแล้วกันว่าจะเป็นยังไง นะ ขอสักห้าร้อยไปอันเนี้ยขอสักห้าร้อยไปขอไม่เยอะหรอก นะซื้อร้อยเดียวได้ห้าร้อยไม่ขอไม่เยอะเลย <laughs> ไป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  สวยเจสวย อุ้ยได้น้อยแท้ ได้น้อยแท้เจ็ดบาทไม่เอาไม่เอาเอาอีกเอาอีก ขอสวยๆขอสวยๆ ขอสูงกว่านี้สูงกว่านี้อือหือ โอ้ยได้น้อยกว่าทุกคน เบาว่ะรอบนี้ผมเบาว่ะ ไปไปไปอย่าแผ่วอย่าแผ่วไปไปไป ไม่ได้สิบโอ้โหสิบก็ไม่ได้คิวก็ไม่ได้เสียดายชิบหายเลย ไปไปอีกไปอีก ไปอีกอือหือสุดท้ายแล้วอือหือ เฮือกสุดท้ายโอ้โหแม่งเอาจนเฮือกสุดท้ายว่ะทุก <laughs> สิบเจ็ดบาทชิดดู ไม่เอาละไปละแบบแบบเป็ดดีกว่าสักหกบาทแล้วกัน หกบาทหกบาทหกบาทโอเคไป เล่นเป็นหกบาทนะทุกคนไป ผมอยากโหเมื่อกี้เสียดายมากทุกคนเมื่อกี้ซื้อซื้อ scatter สามรอบไม่ได้นะขาดทุนเละเทะเลยนะเมื่อกี้ เมื่อกี้มีอยู่แปดร้อยกว่าบาทเนาะตอนนี้เหลือหกร้อยกว่าบาทแล้วไม่เป็นไร เอาเงี้ยแล้วกันผมไม่ซื้อแล้วแม่ง future feature อะไรเนี่ย ซื้อนี่ดีกว่า ไปกดเรื่อยๆไป หมุนไป หมุนไป โอเคคิวสวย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  วายวะอืมเจสวย สุดยอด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 ยี่สิบเอ็ดบาทโอ้ยน้อยว่ะ ไปไปไป อย่าได้แผ่วน้องเอ้ยไป เคสวย ไวไหมโอ้ย scatter scatter ว่าไง scatter ว่าไงหนึ่งโอ้โหไม่เข้า เสียดายเสียดายโอ้มามามาเหอะมาเหอะจอดเลยลงจอดเลยไม่ต้อง ลีลาแล้วลงจอดเลย scatter ลงจอดเลยโอ้โห ไป ไป มายังไงไป ว่าไง ไม่เข้าเลยว่ะทุกคน โอ้ยเงียบเลยอะไม่เงียบให้ผมเลยว่ะ แต่ผมยังกำไรอยู่นะผมยังกำไรอยู่นะทุกคนดูนะผมยังกำไรอยู่นะ เจอือหน้านี้สวย วายว่าไงอย่าให้แผ่วสวย วายว่าไงโอ้โหแม่งได้น้อยว่ะ bet หกบาท วันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเล่น bet สูงๆให้ดูแล้วกันนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมขอขอขอไต่ระดับไปก่อนเนาะ ค่อยๆไต่ไปก่อนได้เงินเยอะๆก่อนเราค่อยขึ้น bet สูง ไป ตอนนี้มีอยู่ห้าร้อยกว่าบาท ไปเล่นไปไปเล่นไปก่อนไปก่อน หรือเอาไงดีวะปรับเลยแล้วกันไป bet ยี่สิบเลยแล้วกันไปโอเค มาเดี๋ยวห้าร้อยก็ bet ยี่สิบได้นะทุกคน อันนี้ผมเล่นให้ดูเลยนะคือผมบอกเลยว่า เจ้าพ่อคอนเทนต์อย่างผมนะครับผมจะมาเล่นแบบกระจอกงอกเง่าไม่ได้นะครับผม ไปครับ bet ยี่สิบครับกับทุนห้าร้อยนะครับผมตอนนี้เหลือสี่ร้อยละ <laughs> มันต้องมีสักวันนะต้องของเราสวยอืมไว้สวยอืมสวย อืมหน้านี้อีกหน้านี้อีกโอ้โห สวย เอาอีกเอาอีก ป๊าดสี่ร้อยกว่าบาทสวยเก้าร้อยแล้วทุกคนกำไรนะกำไรแล้ว <laughs> กำไรแล้วนะครับผม bet ยี่สิบบาท อุ้ยรู้งี้เล่น bet ยี่สิบบาทตั้งแต่แรกแล้วแต่ไม่พอว่ะแม่งมีอยู่ร้อยกว่าบาท ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่อ ผมกำไรอยู่นะตอนนี้ทุกคนกำไรอยู่แปดร้อยนะ เฮ้ยไม่ดิกำไรอยู่เจ็ดร้อยกว่าบาทนะได้แปดร้อยเมื่อกี้ได้เก้าร้อยเนาะ ยังไงว่านี้ว่าเรานี้ว่าไง bet ยี่สิบบาทนะครับทุกคน มา scatter ขอสวยๆ เข้ารอบนี้ผมบอกเลยเฮ อื้อหือ ไม่เข้าว่ะ อดเฮเลย ไป อุ้ยคุณทุกคน ถ้า scatter เข้านะ ผมบอกเลยนะ น่าจะได้เจอความอลังการและยิ่งใหญ่มากนะ เพราะว่าผมเล่น bet ยี่สิบบาททุกคน แล้วเกิด scatter เข้าทีนี่แบบ มีลุ้นนะ เอ้า มีลุ้นหมื่นนะ เอ้า มีลุ้นหมื่นนะ ผมบอกเลย เพราะว่าผม ผม ผมจากที่ดูเขาเล่นมานะ ผมเคยเห็นคนเล่นแบบ bet ประมาณเป็นร้อยนะ โอ้โห bet เป็นหมื่นนะทุกคน เขาเล่นกันได้ไงวะ อุ้ยหน้าทองสวย ได้หน้าหน้าทองว่ะ สวย โอ้ยเมื่อกี้ได้ ถ้าเกิดได้ตัวนี้ก็สวยเลย ไปไปไป ว่าไง วาย โอ้โห ไม่เข้าว่ะ เหลือเจ็ดร้อยแล้วทุกคน scatter มา scatter มา มาเหอะ มา มา ไม่มาอีกละ ห่วย อิหยังวะ ไป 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 ยังไง ไป ยังไง ไป scatter สุดท้าย ต้องเข้าวะแหละ แถวหนึ่ง แถวสอง อื้อหือ ไม่เข้าวะ มันไม่เข้าเลยทุกคน ผมอยากได้ scatter ที่สุดแล้วตอนเนี้ย เพราะอะไรรู้ป่ะ ผมไม่รู้ว่า bet ยี่สิบผมจะอยู่ทนนานได้ถึงแค่ไหน <laughs> ผมเหลือหกร้อยแล้วทุกคน ไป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  เล่นอย่างงี้ไม่ได้ เล่นอย่างงี้ไม่ได้ ไม่เอา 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 ไปอีก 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 อืม เจเข้าว่ะ โห ผมเล่น bet ยี่สิบได้บาทเดียว อะไรวะ ดูดิ ได้สองบาท อะไรวะ ไม่เอา ไม่เอา ไปอีก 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 อือหือ สุดยอด ไปอีก โอ้โห สี่บาท มา มา ขอสวยๆ ขอสวยๆ โอ้ย ขอสวยๆ ไม่ให้เลยว่ะ เหลือสี่ร้อยแล้วทุกคน โอ้ยโอ้ย ใจผมไม่ดีว่ะ ใจผมเริ่มไม่ค่อยดีละ เหลือสามร้อยละ มันจะมาให้ผมไหมอะ เอ้ย เฮ้ย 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 เอาทุนกลับบ้านไม่เอานะ ร้อยกว่าบาทอะ เอ้ย เอ้ย น้อยไป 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 เฮ้ย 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 สองร้อยแล้ว สองร้อยแล้ว เอ้ย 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 สองร้อยแล้ว อุ้ย อุ้ย มา มาเถอะ ขอร้องมาเหอะ มาเหอะ จะหมดแล้วนะ ถ้ารอบนี้ไม่มานี่คือผมหมดแล้วนะ โอ้โห สวยงามมากๆ เข้าจนได้ bet ยี่สิบ อื้อหือ มา มา สาวถ้ำก็สาวถ้ำมา มา ล้างอาถรรพ์ว่ะวันนี้ ล้างอาถรรพ์ว่ะ ไป ผมได้ละ ผมได้แล้วนะ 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 ขอสวยๆ แค่นั้นแหละ ไม่ขออะไรมาก ขอสวยๆ ขอแจกแตกดี แค่นั้นแหละ ไม่ขออะไรมากเลยนะ <laughs> ขอแจกแตกดี ขอหมื่นไป นะ เอามาร้อยเดียวจะเอากลับมาสักหมื่นไป สวย ร้อยกว่าบาท วายตัวนี้ว่าไง สวย สุดยอด โอเค รอบนี้ผมว่าน่าจะได้นะทุกคน ผมว่ารอบนี้น่าจะเป็น เอ่อ scatter ตัวสุดท้ายเนาะ โอเค อุ้ย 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 สิบสวย สิบ อันนี้สิบได้แล้ว scatter ถ้าเกิด scatter เข้านี่คือแบบ สุดยอดเลยนะ ซ้อนในซ้อนนะ ซ้อนในซ้อนนะ อื้อหือ สิบ ว่าไงโอ้ยหกร้อยกว่าบาทโอ้ยกำไรแล้วกำไรแล้วกำไรแล้วมา scatter มา scatter มา สุดยอดวายว่าไง แตกไปเลยโอ้ยคูณสิบสี่คูณสิบหกทุกคน คูณสิบหกแล้วคูณสิบแปดแล้วทุกคน ผมคูณสิบแปดแล้วไป scatter บวกอีกไป รอบแรกพันห้าไป มา scatter รอบสองเข้ามาบวกอีกสิบเป็นสิบสามไป สุดยอดไปอีกไป ไปอีก ไปอีกอือหือ มายังไงรอบนี้ยังไง ยังไงรอบนี้ยังไงไปไปอย่าแผ่วโอ้ยเบาว่ะเฮ้ยคูณสิบแปดแล้วคูณสิบแปดแล้วโอเคคูณสิบเก้ามา คูณสิบเก้าเฮ้ยคูณยี่สิบเออคูณยี่สิบ โอเคสวย คูณยี่สิบสองแล้วคูณยี่สิบสองแล้ว มามามาอย่าเงียบสิบสวยอือหือสิบสวยยี่สิบสี่เคอือหือวายวายว่าไงอือหือ อือหือเบิดคำสีว่าวว่ะเบิดคำสีว่าวเลยว่ะ ป้าอีกพันแปดเหลืออีกห้าหมุนมา เหลืออีกห้าหมุนขออีกหกพันไปเป็นหมื่นไป <laughs> อู้ป้าคูณสามสิบทุกคนคูณสามสิบแล้วคูณสามสิบแล้ว ยังไงครับยังไงยังไงอีกสามรอบยังไง โอ้โหไม่เอาดิอย่าแผ่ว แจกหน่อยสุดท้ายก็แจกหน่อยอุ้ยได้สามตัวได้ร้อยยี่สิบบาทเลยเหรอวะ ป้าคูณสามสองสวยสวยโอ้ป้า โอ้โหทุกคนสี่พันกว่าสี่พันสองร้อยสามสิบหกบาท ไปรับรางวัลนะครับผม ผมเอาทุนมาร้อยกว่าบาทนะทุกคนวันนี้ผมโคตรกำไรนะ โอเคเลยสำหรับใครอยากเล่นเว็บนี้นะติดตามได้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่องพี่มังกร Channel นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ